ครับผม เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากมาย เครื่องมือก็หาเอากันรอบๆตัวนี่แหละครับ มีอะไรมากมาย งานคือชีวิต อยู่ก็กินครับง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำ อย่าไปคิดเยอะ อันอันนี้ อ๋อ แบ่งกักแบ่งกัก โอ้ยสลับกินผิดขวดนี่ยุ่งเลยนะ ต้องระวังนะต้องระวังเดี๋ยวต้องเปลี่ยนขวดแล้วไม่ได้แล้ว เครื่องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังงาน แอลกอฮอล์วันละนิดจิตแจ่มใสไม่มีอะไรมากมาย นี่แหละ ที่ที่ให้ชีวิตเราก็คือ ออฟฟิศเรานี่แหละโอ้โหนี่ ชมกันไป มีอะไรมากมาย อันนี้ก็จะน่าจะเป็น แบบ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  อ้าวอ้าวนี่ลูกช่างหนึ่งช่างหนึ่ง ครับผม อันนี้แบบอันนี้แบบ แบบแล้วก็จะแยกไว้ อันไหนเหรียญอันไหนอะไรอย่างเงี้ย ครับผม มีอะไรมากมาย อ้าว เครียดเหนื่อยก็เมื่อยก็ชมต้นชมสวนหน่อย แนเนรมิตชมสวนชายเมืองสิงห์แต่งอ้าวไปเพลงอีกแล้ว ครับผม อะไรมากมายส่งงาน